หนึ่งเขา วันนี้เราจะพากันไป ทุ่งนา เราจะไปกดกระปู รอติดตามเด้อพี่น้องเด้อ รอให้กำลังใจ บ่าวเพชรกับสาวมนกับแม่หมอนหน่อยนะครับ จะพากันไป เอียงกันนะก้นปูพี่น้องพี่น้องขอมา จัดไป รางจะมาหนึ่งเขา นี่เข้าไปนำ เพิ่มความไฟอีก มีถุงพลาสติก นี่ นี่ ใส่เข้าไปเลย การเผาขยะด้วย เพราะถ่านมันก้อนใหญ่ ก็ต้องให้มันไหม้ถุงพลาสติก มันไหม้ถุงพลาสติกแล้วมันก็ดีติดถ่านไว้แล้ว เป็นการเผาขยะด้วย เอาไปเลย เจอ เอาไปเลย เจอ เจอเข้าไปเลยพี่น้อง เออวุ้น้องแดง น้องแดง Let go. เออ รอไฟรอเขาไว้แล้วโลผิด อืม มันมีไหม มันมีไหมเอาไว้มันไม่ติด ตามที่จริงกันเอาทานทุบลงเลยมันกี่ดับเลยพี่น้องแต่มันมันมีไม้ซ่อนที่ว่าเวทซ่อนไว้นะเก็บไทยอัน อันล่อยางไม่รถนะมันใหม่ไหม้แล้วมันก็เลยมาใหม่ทานแบบ เพราะว่าไฟติดก่อนเพราะว่าไฟไฟมัน คราวนี้ก็รอข้าวสุก อ่ามันเฮ็ดหยังกินคนแม่
สบายดีพี่น้อง
<laughs> แม่เฮ็ดหยังกินบัดนี้
สี่อันนั่นแกงปลาทู
เออน่าจะแกงปลาทูไปเนาะนะในหม้อมันก็ใส่มันใกล้หัวคา
แกงปลาทู
แจงปลาทูแล้วเนี่ยแซ่บนะแม่เนาะโอ้ ครับครับแจงข้างนอกไม่ส่งนี่แบบ
บ่ใส่มะขามเห็ดอุเอานะ
โอ้ใส่มะขามเนาะโอ้ครับครับเอาโอเค
เห็ดอุน้ำเอาเจาะนะ
ครับ เออเอาให้แม่เราเห็นพี่น้อง
บ่ได้แกงดอก
ครับ ก็เฮ็ดเอียง
พี่น้องเด้อมากินข้าวอยู่เที่ยงไห้เที่ยงนาแกมักเลน
มาแก้วเข้า
อากาศดีไหมเกี่ยวเขา
มาโจกข้าว เอาไปเกี่ยวอ่ะนั่งเบิ่ง
สบายดีสบายดีโลด
เออ จะได้
แล้วของเจ้าหาเกี่ยวหรือบ่เข่าค่ะ
เท่าพี่น้อง
เกี่ยวกับจกเอา
ยกเอา
มาได้ตัวได้ชุกจก
อืม
จะได้มาชุกกับป้า
อืม
อืมอืม
ทางคนทางคนก็กินอีกวงหนึ่ง
ใครอีนางมันขยันดอก
บ่ได้นางเอ็ดต่างหาก
จะได้ยังกินเจ้าบอก
หาก
เอฟซีเจ้าดู
น้าไผ่น้ามันบอกของไผ่ของมันบอก
มันของมัน
ของไผ่ของมันบอก
ไปเธอเอ็ดชื่อๆมีแบบอัน นั่น
ปันให้เอ็ดซื่อๆมันก็เอาผู้บ่าวแหละมาเฮ็ดซอย
เออเอ็ด เออจะเอาพี่ยังก็เอานะ
ก็แล้วไว้แต่มันมีผู้บ่าว
เออ แล้วก็ย่า
เพิ่นพาบ่มีผู้บ่าว
โอ
เอ้อ
ย
บ่มีผู้บ่าวก็เฮ็ดผู้เดียวเลย
เอาก็เอ็ดผู้เดียว
เออ
ของกินก็กินผู้เดียวเฮ้ยน่ากันยังให้ให้ให้
เออ
ให้ไปพี่ยัง
ปลามันยังเฮ็ดได้อยู่ที่แม่เฒ่า
โอ้ย
หลายเราเก่งแท้
ปลา
เฮ็ดนาเกี่ยวข้าวกุนกุน
ปลา
อืม ถามมาก่อนอยู่เท่าไหร่หรอ
อันนี้ก็เกี่ยวเกี่ยวข้าวได้เขาห้องมาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มา
เราแข็งแรงเนาะ
น้องคนอีสานบางอยู่เท่าไหร่จำได้กู เอาอยู่เท่าไหร่ล่ะ
แปดสิบ
เออแปดสิบในสามสี่แปดแล้วนะ
เออ
ถามเท่าไหร่กับแปด
อืม
อากระแปดเลย
ถามเท่านี้กับแปด
ก็ประมาณนั้น
เขาบอกว่าแปดเขาว่าลื่นให้เขาก็บอกเขาว่าเอาอีก
เออ
เย็นอะไร
แต่ว่าอันในสมองในยังยัง รู้เรื่องหมดเลยเนาะไอ้แม่เนาะตอบสนองได้หมดเออ
โอน ต้องจะขับเรา แม่อีนางจอก
เออมึงจากอยู่จะเคยพาคนไปหาเราอยู่บ้าน
หลักของจัก
เอาเคยไปท่ายต่อแม่เที่ยนึงแล้วนะแม่เนาะอยู่เฮียนเล่าวแต่กี้เลย
กินยัง
เออ
หืมแม่ไปสุภาพบ่ กินไหมไหมคะ
บ่ไม่เอา
มื้อนี้นั่งจอกเราไปลั่นลาใส่ละมาหน้าบ่วันนี้
เด้มาเลย
เออ